สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้นะครับมาแนะนำไม้ป่าน่าปลูกนะครับ ไม้ป่าน่าปลูกวันนี้ผมแนะนำ ต้นพะยอมนะครับ ทำไมผมแนะนำต้นพะยอม ท่านมาฟังคุณสมบัติของไม้พะยอมนะครับ เนื้อไม้พะยอมนะครับ เป็นเนื้อไม้ที่แข็ง นะครับ ในสมัยโบราณใช้สร้างบ้านสร้างเรือน สร้างขื่อสร้างแปสร้างทำเสานะครับ แล้วยังทำด้ามมีดด้ามขวานด้ามเสียมด้ามจอบ ด้ามค้อนนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นนะครับทำหมอน รถไฟ นะครับนี่คือคุณสมบัติเนื้อไม้ พะยอมนะครับ ส่วนคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งก็คือเป็นคุณสมบัติทางยานะครับ คุณสมบัติทางยา เปลือกของพะยอมนะครับมีรสฝาด เป็นสารกันบูด นะครับ ชาวบ้านนิยม ทุบนะครับทุบเปลือกใส่ลงกระบอกไม้ไผ่ นะครับเพื่อ บรรเทาไม่ให้น้ำตาลเนี่ยบูดหรือเสียง่าย นะครับหรือว่าใส่ของหมักของดอง นี่คือคุณลักษณะของ เปลือกพะยอมมีรสฝาด กินกับหมากได้นะครับบางคนใช้เคี้ยวหมากนะครับ บำรุงนะครับ บำรุงลำไส้รักษาแผลในลำไส้สมานแผล นะครับ สมานแผลภายนอกด้วยนะครับเปลือกของพะยอมนี่ฝน นะทาแผลนะครับ นี่คือเปลือกของพะยอมนะครับแล้วก็เนื้อไม้นะครับ ต่อไปเป็นดอกนะครับ ดอกนะครับสกัดเป็นน้ำหอมนะครับมีกลิ่นหอม นะครับ รับประทานได้นะครับดอกพะยอมนี่จะมีรสมัน นะครับ ลวกกินกับน้ำพริก ลวกกินกับแจ่วนะครับ เจียวใส่ไข่ ซุปนะครับ ก็เหมือนซุปดอกกระเจียวซุปหน่อไม้นะครับ ก็คือตำเป็นน้ำพริกนั่นเองนะครับ นี่คือคุณสมบัติของดอกพะยอมนะครับท่านผู้ชม กินได้ด้วยนะครับอร่อยด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่เคยกินก็ลองไปกินดูนะครับ คุณสมบัติแบบนี้นะครับหาไม่ได้กับไม้ชนิดอื่นๆนะครับ ลำต้น เปลือก ดอกใบ ครบถ้วนนะครับ เหนืออื่นใดนะครับ สามารถปลูกแล้วลงเชื้อเห็ด นะครับ เอาไว้กินเห็ดได้ด้วยนะครับ เพราะว่าไม้พะยอมเนี่ยเขาเป็นไม้ตระกูลยางนา หรือว่าไม้วงยางนะครับ ไม้วงยางเดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็มียางนา ยางเหียง ยางกุงหรือใบตองกุง ภาคกลางเรียกยางพลวงนะครับ กระบาก นะครับ แล้วก็ ต้นเต็งต้นลังต้นตะเคียนนะครับ นี่เป็นกลุ่มวงยางนะครับ กลุ่มวงยางที่เป็นไม้เนื้อแข็ง จะมีอยู่ประมาณ 3-4 อย่างนะครับ ยางนานี่ไม่แข็งนะครับ เป็นไม้กลางๆนะครับ เป็นเนื้อไม้กลางๆ ส่วนที่แข็งจริงๆก็มีพะยอม ตะเคียน กระบาก เต็งลัง นะครับ นี่คือแข็งมากๆนะครับ แข็งชนิดที่ว่า เอาไปทำหมอน รางรถไฟ ทำเสาเรือน นะครับ นี่คือคุณสมบัติของ พะยอมนะครับ ท่านผู้ชมฟังแล้วน่าปลูกไหมครับ ต้นนี้นะครับที่ผมปลูกเองอยู่ที่นาของผม นะครับ อยู่ถนนเส้นฮองฮีห้วยเม็กนะครับ อยู่บ้านกุโดนนะครับ ต้นนี้นะครับ อายุ 6 ปีนะครับ แต่ออกดอกตอน 4 ปีนะครับ ออกดอกครั้งแรกก็จะ บางๆหน่อยนะครับ ปีที่ 5 เยอะหน่อย ปีที่ 6 ก็เยอะหน่อยนะครับ ทำไม เหตุผลหนึ่งทำไมต้องเชียร์ให้ปลูกดอกพะยอม ต้นพะยอมนะครับ <coughs> คือถ้าปลูกไม้ชนิดอื่นเนี่ย กว่าจะได้ใช้เนื้อไม้เนี่ย เราต้องใช้เวลา 20-30 ปี นะครับ แต่ถ้าเป็นดอกพะยอมเนี่ย ในขณะที่เรารอ 20-30 ปีเนี่ย เราได้ดอกเข้ามาเชยชม นะครับ แล้วได้กินเห็ดด้วย <coughs> คุณสมบัติของเขาคล้ายๆยางนานะครับ แต่เขาจะเหนือกว่ายางนานิดนึงในความคิดในสายตาผมนะ ผมมองว่าเปลือก เขาเป็นยาได้หลากหลายกว่า ดอกเขาทานได้ นะครับ เปลือกเป็นสารกันบูด นะครับ ดอกเขากินได้ นะครับ ผมถึงมองว่า เขาเหนือกว่ายางนานะครับ เหนือกว่ายางนาเยอะเลย ในคุณสมบัติของเนื้อไม้ นะครับ นี่ก็เลยเป็นที่มานะครับ ที่ อยากจะเชียร์ อยากจะให้ท่านผู้ชม ปลูกพะยอมนะครับ เป็นไม้ป่าน่าปลูกนะครับ ท่านผู้ชมจะสามารถปลูก บน คันนาก็ได้นะครับ ปลูกบนที่สวนที่ไร่ก็ได้ หรือแม้แต่ท่านผู้ชมจะปลูก ในบ้านก็ได้นะครับ แนะนำให้ปลูกเป็น ต้นกล้านะครับ ประมาณ 4-5 ปีเนี่ย เขาจะออกดอกหอมมากเลยนะครับ สาเหตุที่ผมแนะนำให้เป็นต้นกล้านะครับ เพราะว่า ถ้าเราปลูกตอนเด็กๆ คือตอนที่เขายังเล็กๆเนี่ย รากเขาจะหนาแน่น เขาจะยึด ได้ดีมาก ยึดลำต้นได้ดีมากนะครับ ไม่แนะนำให้ท่านผู้ชม ปลูกไม้ล้อมนะครับ คือไม้ล้อมเนี่ย ไม่เหมาะที่จะปลูกในบ้าน นะครับ เพราะว่า เมื่อเรายกไม้ล้อมมาไว้ที่บ้านนะครับ <coughs> รากของเขาเนี่ยจะยังแผ่ ออกไม่เยอะ ไม่สามารถที่จะ ยึดลำต้นได้นะครับ มีโอกาสที่จะโค่นล้มใส่บ้านได้นะครับ อีกกรณีหนึ่งถ้าไม่อยากให้โค่นล้มก็คือต้องปลูกแบบยึดโครงเหล็กนะครับ แบบนั้นก็อาจจะไม่ล้ม แต่ว่า ผมไม่เชียร์ไม่แนะนำนะครับ สำหรับไม้ล้อม นะครับ เขาจะไปตกแต่งสวนกาแฟปั๊มน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นั้นไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าปลูกในบ้านผมแนะนำให้ปลูกเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆนะครับ เพราะว่า รากแก้วเขาก็หยั่งลึกได้ รากฝอยรากแขนงรากอย่างอื่นก็สามารถที่จะแผ่ปกคลุมบริเวณนั้น ยึดลำต้นตัวเองให้ลำต้นตัวเองนั้นแข็งแรงได้ นะครับ นี่คือไม้ป่าน่าปลูก นะครับสำหรับผมแนะนำไม้พะยอมนะครับ ขณะที่เรารอ นะครับ เราจะได้เชยชมดอก และในอนาคต ผมว่าเราอาจจะไม่อยากจะขายต้นของมัน นะครับ ไม้ที่ขายเนื้อไม้ขายลำต้นเนี่ย ผมอยากให้เป็นไม้ประดู่ ไม้พยุง ไม้มะค่า นะครับ ไม้กลุ่มนี้ปลูกขายเนื้อไม้ได้ดี ได้ดีมากๆ พะยอมนี้ปลูกขายเนื้อไม้ก็ได้นะครับ แต่ว่า ในขณะที่เรารอเนี่ย เราได้ดอกของเขามาเชยชม นะครับ ท่านผู้ชมเห็นแล้วฟังแล้วนะครับ ก็น่าจะ คล้อยตามผมไม่มากก็น้อยนะครับ พะยอมเป็นไม้ป่าที่น่าปลูกจริงๆนะครับ ก็อย่างตัวอย่างของผมนี่นะครับท่านผู้ชมนี่ผมปลูกเองกับมือเลยนะ ท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมา ไปแวะชมได้นะครับที่ ถนนหมายเลขอะไรผมจำไม่ได้นะ คือปากทางองฮีมุ่งหน้าไปห้วยเม็กนะครับอยู่กาฬสินธุ์นะครับ อยู่บ้านกุโดนนะครับมุ่งอยู่ช่วงบ้านกุโดนนะครับท่านผู้ชมท่านใดผ่านไปผ่านมา ไปแวะชม หรือท่านผู้ชมท่านใด อยากจะได้พันธุ์นะ ไปเก็บเอาเลย <laughs> ผมไม่หวงนะไปเก็บได้เลยนะครับ ไปเก็บไปเพาะไปปลูกได้เลยนะครับ ผมอยากให้ท่านผู้ชมปลูกทั้งสวน ทั้งไร่10ไร่20ไร่เลยนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งท่านผู้ชมอาจจะปลูกเป็นไม้ล้อมนะเพื่อขายในระยะสั้น 2-3 ปีก็ล้อมขายได้แล้วนะครับ ท่านผู้ชม พิจารณานะครับว่า ไม้ที่น่าปลูกไม้ที่ครบถ้วนแบบนี้นะครับ มีคุณสมบัติแบบนี้ครบถ้วนแบบนี้นะครับ ผมว่า ยากนะครับ ยากที่จะหาไม้ชนิดใดมา เทียบเขาได้นะครับ ถึงกับ มี ชาวบ้านในอดีตนะครับ ตั้งชื่อลูกว่าพยอมนะครับเพราะว่า เขาชื่นชอบในกลิ่นหอม ในลำต้นในเนื้อไม้ในคุณสมบัติ ที่หลากหลายของเขานะครับ หลายๆคนเอาชื่อลูกสาว เอาไปตั้งชื่อลูกสาวนะครับ ชื่อพยอม นะครับหลายๆคน ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้จักนะครับว่า คนชื่อพยอมนี่มีเยอะมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งอยากจะฝากนะครับนักร้อง บางคนนะครับ ไม่เคยเห็นดอกพยอมเลยนะครับ แต่ร้องเพลงเกี่ยวกับดอกพยอมเยอะมากนะครับ ดอกเอ๋ยเจ้าดอกพยอม ถ้าว่าคนเขาขอหอม แล้วเจ้าจะทำยังไง เนี่ยนะครับ คุณแคทริยามาลาสีนะผมว่าเขาจะเคยเห็นหรือเปล่าดอกพยอมนะ ผมว่าคุณแคทริยาน่าจะปลูกต้นพยอมไว้ที่บ้านนะเพราะว่า คุณแคทริยานี่เขาเคยร้องเพลงเกี่ยวกับดอกพยอม นะครับ เนื้อเพลงเกี่ยวกับดอกพยอมมีเยอะมากนะครับ แสดงว่า ครูเพลงเนี่ย เขาชื่นชอบชื่นชมดอกพยอมนะครับ เขาถึงเอา ดอกพยอมเข้าไปแต่งในเนื้อเพลงเข้าไป ผูกไว้ในเนื้อเพลง มีหลายเพลงมากนะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะนำ เพลงนั้นเพลงต่างๆที่มีส่วนผสม ที่มีส่วนพูดถึงดอกพยอมนั้น มาให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ คลิปนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ